ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 475 หญิงสาวที่มีพิษร้าย ตอนที่ 2 ฟ่านจัวนั้นมักต้องทนทรมานจากร่างกายที่อ่อนแออยู่เสมอ เขาขี้โรค อ่อนแอมาตั้งแต่เด็ก ฟ่านฉีจึงมักจะคอยปกป้องน้องชายที่ป่วยบ่อยของเขาอยู่เสมอมา โดยที่ฟ่านจินพ่อของเขาและหนิงรุ่ยต่างก็เป็นศิษย์ร่วมรุ่นกัน และมีหนิงซินที่โตมาพร้อมกับพี่น้องตระกูลฟ่าน เมื่อพวกเขายังเป็นเด็ก ฟ่านฉีจะปฏิบัติกับหนิงซินเหมือนน้องสาว ผู้มีนิสัยใจคอที่น่ารักอ่อนหวาน และเป็นผู้ที่ห่วงใยฟ่านจัวอย่างมาก ทำให้ฟ่านฉีคิดกับหนิงซินเป็นน้องสะใภ้ในอนาคตของเขา แต่ตอนนี้หลังจากได้ยินสิ่งที่ผู้เยาว์คนนั้นพูด ฟ่านฉีก็ใจแตกสลายอย่างรุนแรง และติดอยู่ในอารมณ์เศร้าหมอง ถึงแม้เขาจะรู้มาตลอดว่าหนิงซินเป็นผู้ชี้แนะของยี่เยียน ฟ่านฉีก็ยังไม่อาจเชื่อได้ว่าน้องสาวของเขาจะอยากฆ่าเขาได้ เป็นไปได้หรือไม่ว่ามีเรื่องเข้าใจผิดกันขึ้น ฟ่านฉีกัดฟันถาม อูเสวียก็มองฟ่านฉีที่ขัดแย้งอยู่ในใจลึกๆ โดยไม่ตอบอะไร เพราะนิสัยของฟ่านฉีก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว ซื่อตรง ใจกว้าง และยึดถือคุณธรรม ไม่เช่นนั้น เขาคงจะไม่ยืนหยัดปกป้องอูเสวีย ในตอนที่ทุกคนหันมาโจมตีนางหรอก คนเช่นนี้มักจะมีหัวใจที่บริสุทธิ์สะอาด เป็นผู้มีคุณธรรม ถ้าคนแบบนี้มีชีวิตอย่างสงบสุขมาโดยตลอด เขาจะกลายเป็นวีรบุรุษที่ทุกคนเคารพนับถืออย่างไม่ต้องสงสัย แต่ทว่าคนเช่นนี้จะมีจุดอ่อนใหญ่อยู่หนึ่งอย่าง นั่นก็คือเขาจะเชื่อใจผู้คนมากเกินไป เพียงแค่แสดงความใจดีให้เขาเห็นสักเล็กน้อย ก็จะสามารถทำให้เขาเชื่อใจได้แล้ว ถ้าพูดอย่างใจดี เขาก็เป็นคนที่จิตใจบริสุทธิ์ แต่ถ้าพูดแรงๆแล้วก็ เรียกได้ว่าไอ้โง่เลยแหละ ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวของอูเสวียโดยตรง นางก็แค่ฆ่าศัตรูให้ตายๆไปซะ แต่นางไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริง และนางก็รู้สึกว่าฟ่านฉีควรจะเป็นผู้ตัดสินใจว่าใครจะอยู่หรือตาย แต่ในขณะเดียวกัน ถ้ายี่เหยียนและหนิงซินไม่ได้รับบทเรียน และยังคงหาเรื่องนางต่อไป นางก็ไม่รังเกียจที่จะจัดการพวกเขาด้วยตนเอง น้องอูเสวีย เจ้าจะรับปากข้าหนึ่งอย่างได้หรือไม่ จู่ๆฟ่านฉีก็ถามขึ้นมา พูดมา อูเสวียพูดอย่างไร้ความรู้สึก ก่อนที่ความจริงของเรื่องนี้จะกระจ่างชัด ข้าอยากให้ละเว้นหนิงซินเอาไว้ก่อนสักครั้ง ฟ่านฉีพูด กรามของเขาขบกันแน่น หลังจากเห็นความสามารถและพลังของเชียวชูและคนอื่นๆในกลุ่มแล้ว เขาก็ตระหนักได้ว่าหากอูเสวียต้องการฆ่าหนิงซิน มันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรเลย และถ้าทุกสิ่งทุกอย่างที่อูเสวียต้องเจอในสำนักศึกษาเฟิงหัว เป็นฝีมือหนิงซินที่คอยบงการอยู่เบื้องหลังจริงๆแล้วก็ อูเสวียก็มีเหตุผลสมควรที่จะฆ่านาง เมื่อฟ้านฉีคิดกลับไปถึงภาพของเด็กหญิงตัวน้อยที่มักจะเดินเตาะแตะตามหลังเขาและคอยเงยหน้าเรียกเขาว่าพี่ใหญ่อยู่เสมอถ้าหนิงซินต้องตายฟ้านฉีก็คงรู้สึกปวดใจอยู่ไม่น้อยเหมือนกัน เขาต้องทำให้ความรู้สึกของเขาด้านชาจากความจริงตรงหน้าเขาซะก่อนและหวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นเพียงการเข้าใจผิดครั้งใหญ่กันก็เท่านั้น ครั้งเดียวนะ อูเสือพูดพลางมองไปยังฟ้านฉีนางยอมทำตามคำขอร้องของฟ้านฉีอย่างน่าประหลาดใจ ซึ่งคนแรกที่นางยินยอมให้คำร้องขอเช่นเดียวกันนี้ก็คือโม่เฉียนเหยียนนางต้องการให้โม่เฉียนเหยียนได้รับบทเรียนส่วนในกรณีของฟ้านฉีก็เพื่อตอบแทนเขาสำหรับการปกป้องอย่างแน่วแน่ที่เขาแสดงให้นางเห็นมาตลอด อูเสวียอาจจะไม่รู้เรื่องความสัมพันธ์ของมนุษย์มากนักแต่อย่างน้อยนางก็รู้อย่างหนึ่งใครก็ตามที่ดีกับนางนางก็จะดีตอบให้ยิ่งกว่า ในความเป็นจริงแล้วนางมาที่สำนักศึกษาเฟิงหัวด้วยเป้าหมายอย่างหนึ่งหลังจากที่หัวเหยาและคนอื่นๆรู้ที่ตั้งของแผนที่และเอามันมาได้แล้วพวกเขาก็จะไม่อยู่ที่สำนักศึกษาอีกต่อไปความบาดหมางระหว่างตระกูลฟ้านและตระกูลหนิงไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนางที่นางเข้ามาลงมือในตอนนี้ก็เพราะแผนการร้ายของสองตระกูลนั้นมาลงที่นางด้วยอีกทั้งสองพี่น้องตระกูลฟ้านก็ดีกับนางยิ่งนัก ขอบคุณฟ้านฉีพูดพร้อมกับถอนหายใจอย่างโล่งอก หลังจากเข้ามาในป่าประลองวิญญาณแล้วเขาจึงรู้ว่าอูเสวียไม่ได้อ่อนแออย่างที่เขาคิดแม้ว่าอูเสวียจะเป็นคนที่เย็นชาและเก็บตัวแต่เขาก็เป็นคนที่ไม่ควรจะไปแหย่เล่นด้วยเลย ผู้คนทั่วไปจะไม่รู้เลยถ้าอูเสวียยังคงนิ่งเงียบแต่การแก้แค้นจากเขานั้นจะทำให้ไม่อาจลืมเลือนไปได้ตลอดชีวิต ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ 476 หญิงสาวที่มีพิษร้ายตอนที่ 3ในขณะที่ฟ้านฉีกำลังปรึกษากับอูเสวียศิษย์คนที่ล่อฟ้านฉีและกลุ่มของเขาเข้าสู่กับดักได้หลบหนีอย่างรวดเร็วเข้าไปในอีกพื้นที่หนึ่งพร้อมกับบาดแผลของเขา ในป่าทึบอีกส่วนหนึ่งกลุ่มศิษย์สำนักศึกษาเฟิงหัวเพิ่งล่าสัตว์อสูรระดับกลางได้สำเร็จร่างไร้ชีวิตของสัตว์อสูรขนาดใหญ่นอนอยู่บนพื้นโดยมีผู้เยาว์ตัวสูงคนหนึ่งยืนเอาเท้าเหยียบหัวมันเขากำลังขุดหาหินวิญญาณในหัวกะโหลกที่แตกหัก ส่วนหญิงสาวสวยคนหนึ่งก็ยืนอยู่ริมกลุ่มมองภาพที่เต็มไปด้วยเลือดพร้อมขมวดคิ้วและเอาแขนเสื้อของนางปิดจมูกไว้ ศิษย์พี่หนิงน้ำไหมขอรับ ยี่เหยียนยืนอยู่ข้างๆนางส่งน้ำในมือของเขาให้แก่หนิงซินโดยสายตาของเขานั้นเต็มไปด้วยความชื่นชมบูชา หนิงซินก็ชำเลืองมองยี่เหยียนแล้วสั่นหัว จากนั้นก็หันไปมองอีกด้าน ทันใดนั้น นางก็เห็นร่างร่างหนึ่งใกล้เข้ามา นางส่งสัญญาณให้ยี่เหยียนด้วยสายตา และยี่เหยียนก็เข้าใจได้ในทันที เขาเดินออกไปอย่างเงียบๆเพื่อพบกับผู้เยาว์ที่เข้ามาคนนั้น หนิงซินก็เปลี่ยนตำแหน่งของนางโดยไม่เป็นที่สังเกต ไปยังมุมที่ทำให้นางมองเห็นการติดต่อกันของยี่เหยียนกับผู้เยาว์คนนั้นได้ นางเฝ้าสังเกตอยู่เงียบๆด้วยสีหน้าสงบนิ่ง แต่ความวิตกกังวลในดวงตาของนางกลับทรยศถึงสิ่งที่นางกำลังรู้สึกอยู่ข้างใน หลังจากนั้นไม่นาน ยี่เหยียนก็วิ่งกลับมาหา เป็นยังไงบ้าง หนิงซินพยายามวางท่าใจเย็นและเมินเฉยขณะที่ถาม ฟ้านฉีติดกับแล้ว ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร อีกอย่างเราก็ไม่เห็นพลุสัญญาณถูกปล่อยเลยสักอัน ข้าคิดว่าพวกเขาน่าจะถูกจัดการแล้ว ยี่เหยียนพูดพร้อมกับก้มหัวลง เขาพยายามอย่างหนักที่จะซ่อนรอยยิ้มกว้างบนใบหน้า เป้าหมายของพวกเขามีแค่ฟ้านฉี และพวกเขาไม่ได้สั่งให้ทำอะไรเป็นพิเศษกับคนอื่นในกลุ่มของฟ้านฉี แต่พวกเขาก็ได้บอกเป็นนัยๆว่า ถ้าคนอื่นต่อต้านขัดขวางและถูกฆ่าตาย ก็ให้ทำให้ศพของพวกนั้นดูเหมือนถูกฆ่าโดยสัตว์อสูรระดับสูง และถ้าคนในกลุ่มของฟ้านฉียังรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์ พวกนั้นก็ต้องยิงพลุสัญญาณไปแล้ว คนพวกนั้นจะต้องไม่อยากให้ใครรู้ตัวตนของพวกเขา ดังนั้นย่อมไม่ละเว้นอูเสวียและคนอื่นๆอยู่แล้ว หนิงซินพูดออกมาด้วยรอยยิ้ม นางเพียงให้คำแนะนำว่าให้ฆ่าฟ้านฉีคนเดียวเท่านั้น แต่คนพวกนั้นย่อมไม่โง่พอจะปล่อยให้พยานมีชีวิตรอดไปได้หรอก ถ้าพวกเขาไว้ชีวิตใครในกลุ่มของฟ้านฉี คนคนนั้นย่อมสามารถเป็นพยานยืนยันในอาชญากรรมที่พวกเขาทำได้ และเพื่อปกป้องตัวเอง วิธีที่ดีที่สุดก็คือกำจัดพยานรู้เห็นทุกคนซะ ศิษย์พี่หนิงพูดได้ถูกต้อง มันต้องกำจัดต้นตอของปัญหา ไม่เช่นนั้น มันจะลุกลามกลายเป็นปัญหาอีกครั้งได้ แค่เพียงปิดปากพยานทั้งหมดอย่างถาวร เรื่องที่เกิดขึ้นก็จะเป็นความลับไปตลอดกาล และเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็จะไม่มีใครรู้ว่าฟ้านฉีเป็นเช่นนั้นได้อย่างไรและทำไม ส่วนพวกที่มีส่วนในการลอบสังหารก็ยังไม่กล้าพูดเรื่องนี้กับใครอยู่แล้ว ยี่เหยียนพูดพร้อมกับหัวเราะ ถึงแม้เขาจะไม่ได้เห็นศพของฟ้านฉี แต่การได้ยินข่าวการตายของฟ้านฉี ก็ทำให้เขายินดีได้เหมือนกัน จากนั้นหนิงซินก็โบกมืออย่างไม่สนใจอะไร ฮะ สิ่งต่างๆจะมีประโยชน์ได้ มันก็จำเป็นต้องจัดวางให้เหมาะสม ในโลกนี้มีเพียงคนตายเท่านั้นที่สามารถเก็บความลับเอาไว้ได้ ยี่เหยียนก็พลันรู้สึกเย็นเยือกขึ้นมาทันที เขาเงยหน้าขึ้นมองหนิงซิน ศิษย์พี่หนิง ท่านคงไม่ได้หมายความว่า สายตาของหนิงซินเบนไปมองยังทิศทางหนึ่งโดยเฉพาะ ซึ่งก็ไม่ได้ห่างไกลออกไปนัก ดวงตาของนางจ้องมองไปยังศิษย์คนหนึ่งที่ซ่อนตัวรักษาบาดแผลของเขาอยู่ นางพูดพร้อมกับรอยยิ้มเย้ายวนว่า ทุกครั้งที่มีงานล่าวิญญาณ มักจะมีศิษย์ของสำนักศึกษาเฟิงหัวตายอยู่เสมอ และบางคนก็หายไปอย่างไม่มีเหตุผล ข้าเกรงว่าจำนวนผู้เสียชีวิตในครั้งนี้อาจจะเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อย ในขณะที่หนิงซินพูดออกมาเช่นนั้น ดวงตาของนางก็ส่องประกายยินดี เมื่อนางหันมามองยี่เยียน นั่นก็ทำให้ยี่เยียนรู้สึกเย็นเยือกไปตามสันหลังจนสั่นสะท้าน